สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับ Winter Frost อีกเช่นเคยครับ ในช่วงของ How to warframe สำหรับ How to วันนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของ spy บนดาวลัว หรือดวงจันทร์นั่นเองครับ ที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นที่ยังงงๆกับปริศนาอยู่ เราจะมาดูในเรื่องของวิธีการทำ mission ให้ผ่านทั้ง 3 ที่ในทางที่เร็วที่สุดครับ ในอัปเดต 19.8 นั่นเอง ตัว warframe ที่ง่ายที่สุดที่ผมเลือกใช้ครับก็คือ Limbo ถ้าเจอเลเซอร์เมื่อไหร่ครับก็แค่ Rift Walk เอาไว้ แค่นี้ก็ผ่านได้สบายๆแล้วครับ แต่ถ้าใครยังไม่มี warframe Limbo แล้วก็สามารถย้อนดูวิธีการทำ quest ได้ที่channel ของผมได้เลยครับ และซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนถนัดใช้ตัว warframe ใด ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ เริ่มจากที่แรกครับ Console A มีวิธีการทำดังนี้ครับ ก่อนอื่นครับเราก็ต้องปลดล็อกประตูห้องก่อน เดินเข้าไปในห้องแล้วสังเกตแผนที่ทางขวามือครับ ให้ไปยังห้องที่ผมวงกลมไว้ และเมื่อถึงแล้วครับ ให้ดิ่งตัวลงมายังชั้นล่าง แต่ก็ต้องระวังเลเซอร์นะครับ ถ้าโดนแล้วเราก็ alert แน่นอน เมื่อเราถึงพื้นแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในอีกมิติหนึ่ง ในห้องนั้นครับจะเป็นในลักษณะของจานหมุนที่มีเลเซอร์ เราต้องข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของห้องให้ได้ครับ และเมื่อเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับห้องที่มีบันไดขึ้น ให้เราไปยังชั้นบนครับ แล้วเราก็จะพบกับแท่นเหยียบที่มีแสงสีทองออกมาจากพื้น เมื่อเราเหยียบแล้วครับ ให้เราวิ่งไปยังชั้นล่างตรงข้ามกับแท่นเหยียบนั่นแหละครับ เพื่อที่จะเข้าไปถึงคอนโซล A ให้ได้ เท่านี้ครับเราก็จะสามารถถอดรหัสคอนโซล A ได้แล้วครับ เมื่อเรามาถึงคอนโซล B แล้วนะครับ เราก็จะเจอเข้ากับ orb ให้ยิงที่ orb ครับ ประตูห้องก็จะเปิดออก เมื่อเราเข้ามาแล้วครับ เราก็จะเจอกับคอนโซลที่พังแล้ว เราจึงต้องเข้าไปในรอยแตกของมิติ เมื่อเราเข้ามาแล้วครับ เราก็จะเจอกับคอนโซลที่ยังสภาพยังใช้งานได้อยู่ และเมื่อเรากดแล้วครับ ประตูทางด้านซ้ายมือก็จะเปิดออก และแล้วครับเราก็ต้องเข้ารอยแยกของมิติอีกครั้งเพื่อกลับมา เมื่อเรากลับมาแล้วครับ ให้เราเดินไปยังประตูที่เปิด แล้วให้เราขึ้นไปบนแท่นหินสูง ตรงนี้เลยครับ แต่นับจากตรงนี้ไปครับ ต้องระวังโดนตรวจการไม่ให้มันจับเราได้ครับ ถ้าเรามีปืนที่แรงพอที่จะยิงครั้งเดียวให้มันจอดแล้วก็ เราก็ต้องยิงทิ้งซะครับ เพื่อความปลอดภัย และเมื่อเราขึ้นหินมาได้แล้วนะครับ เราก็ทำการ Rift Walk เอาไว้ แล้วก็โดดไปยังก้อนหินถัดไป ตรงนี้เลยครับ เมื่อถึงแล้วครับ เราก็ต้องกระโดดต่อไปที่พื้นตามคลิปเลยครับผม เมื่อเราถึงพื้นแล้วนะครับ ก็จะมีโดรนอีกตัวหนึ่ง เราก็จัดการซะ เมื่อเราจัดการเสร็จครับ เราก็ต้องโดดมายังซากปรักหักพังตรงนี้เลยครับ ที่เมาส์ชี้ไป เมื่อเราถึงแล้วนะครับ ให้มองไปยังด้านขวา จะเห็นช่องทางที่ให้เรากระโดดขึ้นไปครับ และแล้วครับเราก็หลุดมายังอีกห้องหนึ่ง เราต้องทำการ Rift Walk อีกเช่นเคยครับ และเราก็ต้องกระโดดไปยังพื้นที่ที่อยู่ตรงข้ามกับที่เราอยู่ครับ ตามที่เมาส์ชี้ไปเลย เมื่อเรากระโดดถึงแล้วครับ ให้เรามองไปยังด้านบน จะเห็นช่องหินเล็กๆซ่อนอยู่ครับ นั่นคือที่ที่เราจะกระโดดขึ้นไปครับผม และเมื่อเรากระโดดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะถึงคอนโซล B แต่มันพังแล้วครับ เราจึงต้องใช้รอยแยกของมิติ เพื่อหาคอนโซล B ที่ยังใช้งานได้อยู่ครับ เมื่อเราถอดรหัสเสร็จครับ ทางออกของเราก็จะเป็นรอยแยกมิติอันแรกนั่นแหละครับ และสุดท้ายครับคอนโซล C ซึ่งมีความพิเศษตรงที่สามารถไปได้กว่า 1 ทางในแต่ละห้อง ผมจะยกทางที่ผมคิดว่าเร็วที่สุดให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วกันนะครับ จากห้องที่ 1 ไปห้องที่ 2 ครับ ทางที่ผมคิดว่าเร็วที่สุดมีวิธีตามนี้ครับ เมื่อเราเดินเข้ามาในห้องแล้วนะครับ ให้เรามองไปยังขวามือ จะเจอกับปุ่มไฟกระพริบอยู่ครับ ให้เรายิงแล้วประตูก็จะเปิดออกครับ ในนั้นครับเราก็จะเจอกับรอยแยก ให้เราเข้าไปครับ มายังอีกฝั่งหนึ่งของห้อง เราก็จะเจอกับคอนโซลที่ซ่อนอยู่ครับ เมื่อแฮกเสร็จแล้วครับ ประตูด้านหน้าของเราก็จะเปิดออก พอเรามาถึงห้องที่มีเลเซอร์ครับ ก็อย่าเพิ่งเข้าไปครับ ให้เราสังเกตไปทางขวามือของเรา มันจะมีตะแกรงอยู่ครับ เรืองแสงอยู่ ให้เรายิงและ Rift Walk เข้าไปเลยครับ และจะเจออีกอันหนึ่งก็ออก Rift Walk แล้วมายิง แล้วก็เข้า Rift Walk ใหม่ เดินเข้าไปในประตูทางขวามือ เท่านี้ครับเราก็จะสามารถเข้ามายังห้องที่ 2 ได้แล้วครับ ต่อมาครับจะเป็นห้องที่ 2 ไปยังห้องที่ 3 และจนถึงห้องที่ 4 ครับ ใน 3 ห้องนี้นะครับจะมีความต่อเนื่องกัน ถ้าเพื่อนๆวิ่งไม่เร็วพอ ทางเชื่อมระหว่างห้องที่ 3 กับ 4 จะปิดลงครับ แต่ถึงกระนั้นครับก็ยังมีเส้นทางสำรองอยู่ ผมจึงแยกเป็น 2 กรณีครับ กรณีแรกคือสามารถผ่านได้ไปถึงห้องที่ 4 ได้ กับไม่สามารถไปยังห้องที่ 4 ได้ และเพื่อนๆยังคงติดอยู่ห้องที่ 3 ครับ กรณีที่ 1 สามารถผ่านไปได้ถึงห้องที่ 4 ครับ เมื่อเราผ่านมาถึงห้องที่ 2 แล้วนะครับ เราก็จะพบกับแท่นเหยียบ ตรงนี้ครับให้เรา Rift Walk และเหยียบเอาไว้ซะ ประตูก็จะเปิดออก เราต้องวิ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งให้เร็วที่สุดครับ เมื่อเราตามรูปทรงแล้วนะครับ เราก็จะพบกับประตูที่กำลังจะปิดอีกประตูหนึ่ง เมื่อเราผ่านไปได้ครับ เราก็จะเข้าห้องที่ 4 ได้ครับ ในกรณีที่ 2 ครับ เมื่อเราเข้ามาถึงห้องที่ 2 แล้วนะครับ และเราไม่สามารถผ่านไปได้เพราะประตูห้องที่ 3 ดันปิดซะก่อน ให้เราหันหลังกลับครับ เราก็จะเจอกับรอยแยกของมิติ เมื่อเราเข้าไปครับ เราก็จะพบรอยแตกของผนังทางด้านซ้ายมือของห้อง ให้เราเข้าไปครับ เราจึงมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของประตูได้ เมื่อเรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของประตูครับ เราก็จะสังเกตเห็นรอยแยกของมิติที่กำลังเลื่อนอยู่ในลู่ ให้เราไปที่รอยแยกของมิตินั้นครับ แต่ต้องเป็นในเขตของห้องสุดท้ายครับ เมื่อเราเข้ารอยแยกนั้นอีกครั้ง เราก็จะพบว่าเราอยู่ในห้องที่เชื่อมต่อกับห้องที่ 4 แล้วครับ และแล้วครับเมื่อเราถึงห้องที่ 4 เพื่อนๆก็ต้องมองขึ้นไปข้างบนครับ จะมีปุ่มอยู่ ให้เรายิงปุ่มนั้นครับ เมื่อยิงเสร็จแล้วก็จะมีแสงขึ้นตามลำดับ เราต้องจำแสงนั้นไว้ครับ และเราก็เหยียบตามลำดับ โดยการเหยียบแท่นรอบๆครับ ตามลำดับที่แสงไฟขึ้นครับ และเมื่อเราเหยียบตามลำดับแล้ว ประตูเข้าสู่คอนโซล C ก็จะอยู่ตรงหน้าละครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ How to warframe ตอน Orokin moon spy เส้นทางที่เร็วที่สุด หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับเนื้อหารวมถึงความสนุกเพลิดเพลินครับ แต่เส้นทางการถอดรหัสของแต่ละห้องนั้นยังมีมากกว่า 1 แน่นอนครับ แต่ผมได้หยิบยกอันที่ผมคิดว่าเร็วที่สุดมาเท่านั้น ไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำแบบนี้ อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดเลยครับว่าจะทำแบบไหน สุดท้ายนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดอยากมอบกำลังใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็สามารถ donate ได้ตามช่องทางที่อยู่ใต้คลิปเลยครับ และถ้าใครได้ donate ไว้ครับ ผมก็จะมาขอบคุณในคลิปไลฟ์ครั้งถัดไปครับ และแล้วก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วันหน้า สวัสดีครับ